เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้เสนอตอน
เททิ้งให้หมด
อืม อืม
อ้าว ยายจ๋านี่ยายจะไปไหนครับ
อ๋อ ยายจะไปบ้านตาแหวงหน่อยนะ
เอ๊ะไปทำไมเหรอครับ
อ้าวจะไม่เป็นเพื่อนกับโชคประสาอะไรเนี่ย ไม่รู้หรือไงว่าเจ้าโชคมันป่วยหนักอะ
หา โชคป่วยเหรอครับยายเอ้าแล้วโชคเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกเอ๊ะมันเป็นยังไงเหรอครับยาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวยายกลับมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะยายรีบไปเยี่ยมโชคมันก่อนนะ
งั้นจำไม่ขอไปด้วยคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไม่ต้องไปหรอกลูกมันอันตราย ไม่ใช่จากตัวโชคนะแต่มันจะมีพาหะมาทำให้จำไม่ติดก็ได้อะเดี๋ยวยายจะบอกโชคเองว่าจำไม่ฝากไปเยี่ยม เดี๋ยวยายไปนะเดี๋ยวจะสายแดดจะร้อน
เอ๊ะแล้วไอ้โรคไข้เลือดออกเนี่ยมันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลาต่อมา
หืม โอ้ มีน้ำขังเหรอโอ้ไม่ได้ไม่ได้ นี่อันตรายมาก จะต้องเททิ้งให้หมดเลย เอาละ โอ้โห เยอะซะด้วยนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เทเลย อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอันนี้อันตรายมากอะต้องเทให้หมดนะอย่าให้มันขังแบบนี้ โอ้โหอันนี้เพียบเลยอะโอ้ เยอะจริงๆนะเนี่ย อ้าวจำไม่เอ้ยอย่าเดินตามเฉยๆสิลูก จำไม่ก็ต้องช่วยยายทำด้วยสิ
แล้วทำไมต้องทำด้วยล่ะครับ
เอามันก็จะได้เสร็จไวๆไง อ่ะเร็วเข้าช่วยกันช่วยกันไวๆอ่ะ มาไวๆ
ทำไมแม่เข้าใจอ่ะว่ายายจะคว่ำกระถางแล้วก็ห่วงยางทำไมอะครับ
ก็เอาน้ำที่ขังอยู่ออกให้หมดนะสิจำไหม
เอาน้ำออกให้หมดทำไมล่ะครับยายมันก็เย็นดีออกอ่ะ
โอ้ยเย็นๆอะไรกันจำไหมเอ้ยมันมีโทษมากมายมากกว่าให้ความเย็นอีกนะ
ยังไงล่ะครับยาย
ก็ไอ้น้ำที่มันขังในภาชนะต่างๆตามสวนตามข้างถนนเนี่ยมันเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงชั้นดีเลยนะ
ฉันดีก็แสดงว่าดีเยี่ยมนะสิครับยายแล้วถ้ามันดีเยี่ยมแล้วทำไมเราต้องเทน้ำออกด้วยล่ะครับยาย
ชั้นดีในที่นี้นะก็หมายถึงมันดีกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ น้ำที่ขังในถ้วยในกะลาในห่วงยางเราก็ต้องเททิ้งเทให้หมดเลยยุงมันจะได้ไม่มีที่วางไข่เพื่อขยายพันธุ์ไงล่ะ
แล้วทำไมยุงมันถึงไม่ดีล่ะครับยาย
ก็นอกจากมันจะสร้างความรำคาญแล้วอ่ะมันยังเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกโรคเท้าช้างโรคมาลาเรียมาสู่คนเป็นแล้วอาจจะตายได้นะดูอย่างเจ้าโชคเพื่อนของจำไม่สิตอนนี้ป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกเจียนตาย
เอ๊ะที่ว่าโชคป่วยเป็นไข้เลือดออกอ่ะก็เพราะเจ้ายุงพวกนี้เหรอครับยาย
ใช่แล้วล่ะไข้เลือดออกน่ะมันเกิดจากยุงลายที่เพาะพันธุ์ตามแหล่งน้ำขังนี่แหละพอมันไปกัดคนเข้าคนนั้นก็จะติดโรคและถ้ายุงลายกัดคนที่เป็นไข้เลือดออกแล้วไปกัดคนอื่นต่อคนที่โดนกัดก็จะเป็นโรคไข้เลือดออกอีกด้วยถือเป็นโรคติดต่อร้ายแรงเชียวนะน่ากลัวไหมล่ะ
น่ากลัวครับยาย
อีกอย่างหนึ่งนะไอ้ไข้เลือดออกเนี่ยมันมีอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะจำไว้ เวลาเป็นน่ะจะมีไข้สูงติดต่อกัน 3-4 วัน ใบหน้าจะแดงปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามแขนขาปวดกระดูกแล้วก็มีผื่นแดงขึ้นตามตัวตามท้อง มีอาการปวดท้องแล้วก็อาเจียนมีเลือดออกด้วยอย่างเช่นเลือดกำเดาไหลเลือดออกตามไรฟัน บางครั้งนะออกมาพร้อมกับปัสสาวะ และอาจจะช็อกตายได้ด้วยนะรู้มะ
โอ้น่ากลัวสุดๆเลยฮะ
ใช่แล้วถ้ากลัวแล้วก็เราต้องรีบกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายให้หมด อย่างน้อยๆนะก็เป็นการตัดต้นตอของแหล่งกำเนิดยุงลายได้นะจำไหม เอ๊ะ แล้วนี่มันควันอะไรเนี่ยฮะ จำไหมเอ้ยไปเรารีบไปกันเถอะ ตาแหวงมาช่วยพ่นควันไล่ยุงแล้วอะ รีบปิดจมูกไว้ๆแล้วก็รีบเดินตามยายมานะ
ครับยาย
อ้าวจะไม่จะทำอะไรนะลูกฮะอันนี้น่ะไม่ต้องเอาไปเทหรอก
ทำไมไม่ต้องเทล่ะครับยาย เดี๋ยวมันก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอีกอะ
อันเนี้ยนะเราสามารถแก้ปัญหาได้อะ เราก็เอาปลาหางนกยูงหรือว่าปลากัดมาเลี้ยงเอาไว้เพื่อให้มันกินลูกน้ำของยุงลายเท่านี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วอะแต่ทางที่ดีเราควรจะปลูกต้นไม้อื่นแทนพลูด่างเพราะมันจะง่ายต่อการดูแลรักษา
ได้ครับยาย
เด็กๆขาเราต้องช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะอย่างเช่นแหล่งน้ำที่ขังในถ้วยในจานรองกระถางในสวนให้เททิ้งแล้วก็คว่ำให้หมดค่ะเท่านี้เจ้ายุงลายก็ไม่มีที่ให้วางไข่ขยายพันธุ์แล้วล่ะค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้างเราด้วยนะคะ จำไหมเอ้ยปะ เราไปคว่ำกระถงกระถางที่อยู่ตามสวนกันดีกว่าเนาะ จะได้เป็นการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายสาเหตุของไข้เลือดออกกันเนาะ
ครับ ยาย น้ำในไหนี่ต้องเททิ้งเหรอครับ
ใช่แล้วจ้ะเราต้องเททิ้งให้หมดเลยแล้วก็คว่ำเอาไว้เห็นไหม มันมีไข่ยุงลายแล้วก็ลูกน้ำด้วยต้องเททิ้งให้หมด
อ๋อ เทเลยยายเทเลย
เราต้องเทให้มันหมดเลยนะเด็กๆ หมดแล้วอ่ะ <laughs>